ในนามเจ้าภาพต้องขอขอบคุณคุณปอดี กล้าจงยิ่ง และครอบครัวเป็นอย่างสูงยิ่งครับ ชุดที่ 12 เรียนเชิญคุณแม่บัวศรี สร้อยดอก และครอบครัว ขอเรียนเชิญครับ ในนามเจ้าภาพก็ต้องขอขอบคุณคุณแม่บัวศรี สร้อยดอก และครอบครัวเป็นอย่างสูงยิ่งครับ ชุดที่ 13 เรียนเชิญคุณชนาภา สร้อยดอก สอบต. หมู่ 6 บ้านเสม็ดน้อย เรียนเชิญครับ ในนามเจ้าภาพต้องขอขอบคุณคุณชนาภา สร้อยดอก อบต. หมู่ 6 บ้านเสม็ดน้อยเป็นอย่างสูงยิ่งครับ ชุดที่ 14 ขอเรียนเชิญคุณวัชเรน นามงาม อดีตผู้ใหญ่บ้าน ขอเรียนเชิญครับ
หมดแล้วเหรอน้ำ
เอาเลย ตัวใหญ่เลย
เดี๋ยว
กลับแล้วนะ
ในนามเจ้าภาพต้องขอขอบคุณคุณวัชเรน นามงาม อดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่ 1 บ้านสลักไดเป็นอย่างสูงยิ่งครับ ชุดที่ 15 เรียนเชิญคุณแม่อิสรี แป้นทอง และครอบครัว ขอเรียนเชิญครับ
ไม่น่าเกลียดหรอก ใส่จานก็ได้จาน
ถ้าใส่จานต้องเอา
ใส่จานก็ได้ สองจาน ถือไปอย่างนี้เลย
เอาถ้วยใส่จาน
ไม่น่าเกลียดเลย